สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี หกสิบแปด แล้วนะครับ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีไม้ชมทั้งหมด ยี่สิบ รายการ สวยๆทั้งนั้นนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูองค์ไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับ หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน สามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหน รายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับ รายการที่หนึ่งจะเป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อยเลี่ยมเงินแท้ครับตรงนี้ เป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อยเลี่ยมเงินแท้เลย นี่ครับ เป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อยครับตรงนี้เลี่ยมเงินแท้เลย นี่ครับไปส่วนนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย อร่อยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นเงินแท้ตรงนี้เป็นเลี่ยมเงินแท้นะครับ นี่เลย รายการที่หนึ่งกะลาแกะหลวงพ่อน้อยเลี่ยมเงินแท้องค์นี้เอาไปในราคา เอาไปหนึ่งพันแปดร้อยบาทครับ หนึ่งพันแปดร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลย ไปเลี่ยมเงินแท้นะครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองจะเป็นเหรียญรอห้าประพาสยุโรปครับตรงนี้ เป็นเหรียญรอห้าประพาสยุโรปเลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ นี่ครับรอห้าสวยแบบนี้เลยนะครับ หลักแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สองเหรียญรอห้าพายุโรปองค์นี้เอาไปราคาหกร้อยบาท หกร้อยบาทเลย หกร้อยบาท หกร้อยบาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย รายการที่สามรายการที่สามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุงครับตรงนี้เหรียญหลวงพ่อลุงหน้ากากทอง นี่ครับพระคุณลุง สวยๆนี่นะครับวัดท่ากระบือ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ข้างหลังแบบนี้เลย รายการที่สามเดี๋ยวเราพ่อลุงหน้ากากทององค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่จะเป็นพระคุณแผนตรงนี้เป็นคุณแผนหลวงปู่ทิม นี่ครับคุณแผนหลวงปู่ทิมเลย นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ ครับแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สี่พระคุณแผนหลวงปู่ทิมองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ห้าร้อยบาท รายการที่สี่ครับต่อไปรายการที่ห้ารายการที่ห้าจะเป็นพระสมเด็จครับตรงนี้เป็นพระสมเด็จเลย นี่ครับพระสมเด็จสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่ห้าพระสมเด็จองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลยตรงนี้หกร้อยบาทหกร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ห้า <coughs> ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อกลวยครับตรงนี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนี่ครับหลวงพ่อกลวย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ รายการที่หกรูปหล่อหลวงพ่อกลวยองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีครับองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้าครับองค์นี้ เหรียญเนื้ออัปปาก้าหลวงพ่ออี นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าเลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังแบบนี้เลย สองห้าหนึ่งหนึ่งครับตรงนี้ นี่ครับ รายการที่เจ็ดเหรียญหลวงพ่ออีเนื้อปากก้าองค์นี้เอาไปในราคาเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทเลย เจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทเป็นเนื้อปากก้าแท้นะตรงนี้ รายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมเลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยเหรียญหลวงปู่เอี่ยม สวยๆแบบนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย รายการที่แปด เหรียญหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลยห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้าจะเป็นพระพุทธชินราชครับองค์นี้ เป็นรูปหล่อพุทธชินราชเลย นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับสวยๆเลย เก่าๆเลยครับตรงนี้ หล่อแบบนี้เลย นี่ครับ นี่ครับตอกโค้ดครับตรงนี้ มีโค้ดนะครับ รายการที่เก้าพุทธชินราชองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลยหกร้อยบาทหกร้อยบาท สวยๆนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินแท้ตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินแท้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อเงินแท้เลยครับตรงนี้ สวยๆเลยครับ นี่ครับ หล่อแบบนี้เลย นี่ครับ เบานะครับตรงนี้เป็นเนื้อเงินแท้เลยน้ำหนักเบาครับ รายการที่สิบเหรียญเอี่ยมเนื้อเงินแท้องค์นี้เอาไปในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทหนึ่งพันห้าร้อย บาทเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเขี้ยวแกะครับตรงนี้ เป็นเขี้ยวแกะเสือเลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่สิบเอ็ดเขี้ยวเสือแกะตรงนี้เขี้ยวแกะเสือ เอาไปในราคาเอาไป เอาไปหกร้อยบาทหกร้อยบาทครับตรงนี้หกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปกันที่สิบสอง สิบสองจะเป็นพระปิดตาครับตรงนี้เป็นปิดหลวงพ่อปิดตาหลวงพ่อคนครับตรงนี้วัดบางแซะ ปิดตาหลวงพ่อคนวัดบางแซะเลย นี่ครับ มวลสารสวยๆเลยตรงนี้ นี่ครับ สวยๆเลย รายการที่สิบสองครับปิดตาหลวงพ่อคนวัดบางแซะองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามจะเป็นเหรียญครับองค์นี้ เป็นเหรียญปีสองสี่แปดศูนย์ครับองค์นี้ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สิบสามเหรียญอันนี้เอาไปราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท สวยๆนี้เลยนะครับ รายการที่สิบสี่ สิบสี่จะเป็นปิดตาเนื้อเมกะพัดครับตรงนี้หลวงพ่อหลวงพ่อดำครับตรงนี้ <coughs> ปิดตาเมกะพัดหลวงพ่อดำ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบสี่ปิดตาหลวงพ่อดำองค์นี้เอาไปในราคา เอาไปหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลยเป็นเนื้อเมกะพัดครับตรงนี้หกร้อยบาทหกร้อยบาท หกร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบห้า สิบห้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันลงยาครับตรงนี้ลงยาหน้ากากทอง นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อกันลงยาหน้ากากทอง สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังแบบนี้เลย รายการที่สิบห้าเหรียญพ่อกันลงยาหน้ากากทององค์นี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาท สวยๆนี่เลยนะครับรายการที่สิบห้า ต่อไปครับสิบหก <coughs> สิบหกจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับตรงนี้ด้ามเป็นเขี้ยวนะครับตรงนี้ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมด้ามเป็นเขี้ยวเลย นี่ครับเป็นเขี้ยวแกะครับตรงนี้ <coughs> เป็นเขี้ยวแกะ <coughs> ยักษ์ครับตรงนี้ เป็นท้าวเวสสุวรรณเลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ <coughs> ปอกอย่างนี้เลย ปอกอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่สิบหกมีดหมอหลวงพ่อเดิมด้ามเคี้ยวแกะอันนี้เอาไปในราคา เอาไปเก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาทเลยตรงนี้เก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาทครับเล่มนี้ รายการที่สิบหกนะครับตรงนี้ ต่อไปกันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นพระสมเด็จจิรดาเนื้อเปียกทองครับตรงนี้ เป็นสมเด็จพระจิรดาเลย นี่ครับตอกเลขเก้าครับตรงนี้ซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ นี่เลยส่วนนี้เลย เลขเก้าสองสองครับตรงนี้ รายการที่สิบเจ็ดพระสมเด็จจิรดางานเปียกทององค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย <coughs> ต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดจะเป็นพระกิ่งตรงนี้ครับตรงนี้ เป็นกิ่งงานเปียกทองเลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ <coughs> ข้างหลังแบบนี้เลย ข้างหลังเป็นเลขเก้าครับตรงนี้ นี่ครับ รายการที่สิบแปดพระกิ่งงานเปียกทององค์นี้เอาไปในราคาเอาไปเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทเลยองค์นี้ เจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาท เลี่ยมกันน้ำนะตรงนี้ รายการที่สิบแปดครับตรงนี้ ต่อไปรายการสิบเก้า สิบเก้าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาครับตรงนี้ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทา นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สิบเก้าตะกรุดหลวงพ่อทาอันองค์นี้เอาไปในราคาเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทเลย เจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทตะกรุดหลวงพ่อทาครับ ต่อไปกันยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนครับองค์นี้ เหรียญหลวงปู่หมุน นี่ครับหลวงปู่หมุน อายุร้อยห้าปี นี่ครับ ตอกเลขสี่ห้าครับองค์นี้ เสาห้าบูชาครู สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับ รายการยี่สิบเหรียญหลวงปู่หมุนเสาห้าบูชาครูเลี่ยมเงินแท้ตรงนี้เป็นเลี่ยมเงินแท้เลย เอาไปราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท สวยๆนี้เลยนะครับ ก็จบแล้วสำหรับยี่สิบรายการที่นำให้พี่ชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามตรงไหน สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ได้เลยนะครับ หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุย แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติม แอดเข้ามาได้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหน รายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่หกสิบแปด นะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ